สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ThunvaOfficial ครับผมจากร้าน โมโตไบค์ช็อปพระรามห้าซื้อขาย แลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับใครนะฮะที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขาย อยากได้เงินสดไว้ใช้งานนะครับผมก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมแล้วเรารับซื้อ ก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามา ใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ ในวันนี้ฮะผมภูมิใจนำเสนอนะครับผมเจ้า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม แอล อี ดี นะครับนะฮะเป็นโฉม สุดท้ายและก่อนปรับโฉมใหม่นะครับ เพราะว่าไฟหน้าเนี่ยจะใช้แบบเดียวกันกับ ห้าร้อย นะฮะตัว ห้าร้อย นะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผม โอเคครับผม มาดูรถคันนี้กันเลยดีกว่า ความสดใหม่ของรถคันนี้คือบอกเลยว่ารถคันนี้วิ่งเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิด หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าโลนะครับ รถคันนี้ทำไมถึงวิ่งน้อยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถต้นแบบของแต่งของไบเกอร์นะครับผม ก็คือบริษัทไบเกอร์นะครับ ซื้อมาเพื่อที่จะเอามา เป็นรถต้นแบบชุดแต่งนะครับผม ไบเกอร์ก็คือจะมีพวกกรอบป้ายทะเบียนนะครับผม มือคลัตช์มือเบรกนะครับ แล้วก็ตัวครอบแข้งเครื่องอะไรต่างๆนะครับ มากมายนะครับผม นะฮะ เราก็เลยได้รถคันนี้มานะครับ เราได้มาประมาณ สิบเก้า คันนะฮะ หนึ่งในนั้นจะมีคันนี้ด้วย แซด หกห้าศูนย์ Versys หกห้าศูนย์ วิ่งร้อยกิโลนะฮะ แล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เอ้ย หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ อาร์ มีหมดนะครับ แล้วก็ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ มีหมดเลยนะครับ มา มาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ เลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ โลนะครับ ใหม่กริบเลยนะฮะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ สตาร์ทแชะเดียวติดไม่มีต้องมีบิดช่วยนะครับ มาฟังเสียงรอบเดินเบาครับผม เสียงเบิ้ลครับผม นะครับ มาดูยางหน้ายางหน้ายางเดิมโรงงานนะฮะ ใครที่เห็นรุ่นรุ่นนี้นะครับยางเดิมโรงงานก็จะจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะยางเดิมติดรถคือใหม่มากนะฮะ ดิสเบรกนี่คือเป็นรอยหมุนแค่แบบหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็คอท่อนี่คือสะอาดมากนะครับรถจอดในห้องแอร์ตลอดเวลานะครับ นะฮะ เราได้มาก็คือใหม่กริบเลยนะครับยางหลัง ใหม่กริบนะฮะ โอเคครับเรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาหน้าร้านเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าเหมือนมือหนึ่งนะครับรถเดิมทั้งคันใครชอบรถเดิมนะครับหรือว่า อยากจะเริ่มแต่งแต่งเองตั้งแต่แรกจากศูนย์เลยนะครับจาก คือเราเป็นคนแต่งคนแรกนี่ครับต้องคันนี้เลยนะครับผม หาสภาพนี้ผมบอกบอกเลยว่า หาไม่ได้แล้วนะฮะ โอเคครับ เรื่องราวโดยประมาณสำหรับวันนี้ฮะ หมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้า เราจะพาทุกท่านเข้าไปชมรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ ทรงสเตอร์ใหม่มากนะฮะ